สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะเดินทางมาไกลนะครับ มาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ต้องขอบคุณนะสมาชิก FC ผมด้วยนะครับที่เรียก ใช้เรานะครับ วันนี้เดินทางมาที่อำเภอบ้านโพนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าหน้างานนะครับ ไปที่บ้านลูกค้านะครับ เราต้องบอกว่านะ ยินดีนะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานอกสถานที่นะครับ รับเช่าถึงหน้าบ้านเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับ ใครมีติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 097 2299 888 นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าพื้นที่เข้าหน้างานนิดนึงนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ อ่ะปะ โอเค ตรงไหนครับ ตรง
คนบ้านนู้นไหม
ครับ
มีคนอยู่บ้านนู้นไหม
บ้านไหนเอ่ย
บ้านข้างนอกอ่ะ
ไม่เห็นนะ
โทรหาคุณธวัชชัยไหม
ผมโทรไปแล้ว เขาบอกว่าเข้ามาได้เลย แล้วก็ให้คุยกับแม่คนไหนไม่รู้
โอเคค่ะ
โอเค ครับ ขออนุญาตนิดนึงเนาะ ผม ดู ใครเป็นคนเช่ามาครับ หรือว่าได้จากไหนมา
ได้จากวั
ก็ได้มาเรื่อย
ดท่าตุงเลยไปทุกปีเลย
ๆอ๋อ โอเค ดูพระอย่างอื่นด้วย เพราะว่า ครับ ก็วันนี้มาเช่าพระบ้านลูกค้านะครับ ติดต่อเข้ามา ใครมีพระเครื่องก็ทักติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีรับเช่าถึงบ้านนะ ช่วงนี้ใครที่อยากมีของเก่าของสะสมอยากขายติดต่อผมได้เลยนะ โอเค เดี๋ยว อ๋อสวัสดีครับ โอเค
ตู้ขวดใน
<laughs> โอเคเนี่ย เดี๋ยวรอดู ครับ
เปียกปูไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแม่ไป
ไม่ต้องครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือเอามาลองพระหน่อย เอามาลองพระหน่อย โอเค นะครับ นี่เอาบรรยากาศอย่างนี้เลยเร็วๆไม่
เดี๋ยวมันร้อนทำไมนั่งโคนต้นไม้กัน
โอเค นี่เอาวางเลยมันจะได้ไม่เป็นรอย ครับ นี่นะ เรียวๆเลย ผมเช่าพระแบบนี้ฮะ ตามบ้านใครมีติดต่อหาผมได้เลย ไปเช่ามาเองเลยเหรอครับ
ไปมาเองแล้ววัดท่าตุงทุกไปทุกปีเลย
อ๋อไหนขอดูหน่อย ไปทุกปี ไหนผมดู
ตอนยายหลังอยู่นะยายหลังพาไปทุกปี
ครับ ไหนเดี๋ยวผมแกะให้ดีกว่า เดี๋ยวกลัว ตอนเลหลังนี่คือเป็น
เอา เขาให้คนจัดรถไป
อ๋อ ไหนมีอะไรอีกหรือวางให้ผมดูเลย เดี๋ยวผมดูทีเดียวครับ อันนี้เป็นนี่ นะครับ
เปิดกรุ
เป็นสมเด็จเดี๋ยวขอดูนิดนึง
รุ่นเปิดกรุ หนูมายังนะ ช่วงรับ
ไหนผมขอดูที่เป็นพระผงยื่นให้ผมเลยเดี๋ยวเผื่อมันแตก อันนี้เป็น อ๋อมหาสารคาม เจดีย์วัด อ๋อ พระมงคล
ในกระเป๋าออกนะ หลวงพ่อวัดปากน้ำอันนี้
ไหนผมขอดูหน่อยฮะ มีอันไหนอีก
แกะ ดึงยางมันออกให้ขาด มีไหมแม่ มีบัตรไป
มีอีกเหรอครับ
มีเยอะแยะ
ไหนเอามาให้ผมดูหมดเลย มาแล้ว เพราะว่า
อันนี้ก็ กำมังกำมังตรงเนี้ยกำมังตรงเนี้ยกำมังพระ
ทำไมมีเยอะจังเลยฮะ เจ้าเขาเรียกอะไรเจ้าของแต่ก่อนใช่ไหมเช่าไว้แล้วป่ะ
ไปเที่ยวทีไปวัดไหนทีก็เช่าเช่าเช่าไปเที่ยวก็เช่าไปเที่ยวก็เช่า
เออ อืม มันจะปนๆนะทำไม เช่ามาประมาณปีอะไรครับจำได้ไหม
ไม่ได้หรอก
อ๋อสวัสดีครับ ขอดูนิดนึง
อันนี้ด้วยป่ะเอาทางนี้ เนี่ยพระผมเช่าพระผม
อ่ะมาผมขอดู มาเดี๋ยวผม ดูฮะ โอเค
นั่นน่ะของวัดท่าตรงเหมือนกัน
นี่แม่เขาไม่เช่าตอนที่ท่านยังมีไอ้ยังนี่อยู่นะยังไม่เสีย
อ๋อ เออ
แล้วก็มีรุ่นสมัยใครสมัยยายนะ
อืม
ที่แม่บอกเก็บไว้อ่ะอยู่
นี่วัดเรานี่
นะ
วัดเรานี่
สมัยยายที่เขายายที่ว่ายายเขาเก็บไว้อ่ะ
อืม
ที่ว่าปกแตกวัดนี้วัดเรานี่
อ๋อ ส่วนมากไปแถวไหนครับจังหวัดไหนเอ่ย
แม่ก็ยายก็ไปทั่ว
ไปทั่วเลย
ไปทั่วเลย
อันนี้ด้วยเหรอแม่
ยายก็ไปทั่ว
อ๋อ
เออนั่นกับพระ
ชึบ
กับนี่พระใหม่ไม่ต้องเอาออกหรอก
อันนี้ทำไม
อืม ฮะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้
อันนี้ใหม่หมดเลยใช่ไหม
อืม
งั้นหนูไม่ออกนะ
อืม
เดี๋ยวผมขอไล่ดูไป
อืม เอาเดี๋ยวไล่ดูแล้วกัน
ชึบ
นั่นไม่เอานั่นมีสายสิญจน์เอาไป
อันนี้รอห้า แม่เก็บไว้ดีๆอันนี้รอห้า